สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนกรกฎาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภและดวงพื้นฐานโดยภาพรวมนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya 59 เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ลายเนาะเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ The Empress Nine of Cups แล้วก็เป็นไพ่ Queen of Wands The Hierophant สี่ไม้ The Emperor นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ Knight ถือถ้วย เด็กถือถ้วย เป็นไพ่ Nine of Wands ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ The High Priestess อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ Knight ถือเหรียญไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ อิทธิพลของไพ่โดยภาพรวมนะครับ ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะมีแนวโน้มทิศทางของความสำเร็จในเรื่องของตัวตนนะครับในเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงการงานนะครับมีการ up level ขึ้นไปในเรื่องของการงานมีการเจริญเติบโตการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีใครกำลังติดขัดในเรื่องของการงานบอกไว้เลยว่ากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นสามารถได้การเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งได้ด้วยนะครับมีความสุขความสมหวังเข้ามากับชีวิตของคุณมากขึ้นมีโอกาสที่ตัวคุณเองจะสามารถมีความเข้มแข็งนะครับการมีความสุขความสมหวังอะไรถ้าเรารู้จักปล่อยวางมากขึ้นเราจะมีความสุขมากกว่าเดิมอีกนะครับอย่าไปยึดติดอยู่กับสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆอย่าเซนซิทีฟเกินไปคิดอะไรทำอะไรให้มุ่งหน้าสู่ความสำเร็จให้มากๆเพราะตัวคุณเองมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวมันไม่แปลกหรอกครับที่บางทีแล้วอ่ะดวงของเรามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้แต่มันก็อาจจะยังมีปัญหาและอุปสรรคเล็กๆที่อาจจะดูขัดทิศขัดทางเราบ้างอะเนาะมันก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะมันก็เหมือนกรวดหินดินทรายที่เราเดินเนี่ยเนาะมันก็อาจจะมีแบบติดขัดสะดุดหรืออาจจะมีปัญหาบ้างเล็กๆให้เราต้องปรับต้องเคลียร์นิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรแต่ปรับได้เคลียร์ได้ทุกอย่างคุณมีโอกาสที่จะ ไปในทิศทางที่ดีกว่ามันก็ให้เราโฟกัสในระยะยาวหรือ long term นะครับแล้วชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับมีความรู้สึกในเรื่องของความสำเร็จมีการพักผ่อนหย่อนใจการเดินทางนะครับไปท่องเที่ยวใน ต่างถิ่นต่างจังหวัดหรืออาจจะเป็นต่างประเทศเลยก็ได้นะครับแล้วแต่บุคคลเนาะเท่าที่ดูก็โอเคถือว่ามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่กำลังดีขึ้นมากๆเลยทีนี้เรามาดูกันนะครับไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์กันบ้างไพ่ใบแรกของคุณได้เป็นไพ่ใบนี้ Nine of Cups Nine of Cups แปลว่าตัวคุณเองอาจจะต้องพยายามนิ่งเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวมี safe zone ของตัวเองสักนิดหนึ่งเนาะแล้วก็พยายามเปิดหูเปิดตาพยายามปล่อยวางอารมณ์ความรู้สึกเหมือนผู้หญิงคนนี้กำลังนั่งอยู่ ภายใต้ความโดดเดี่ยวแต่เธอรู้สึกว่าเหมือนกับเขาเรียกว่ามีความสุขอะหรือมีความรู้สึกที่มันเป็นแบบ relax นะครับที่มันไม่ได้แบบมามีปัญหามาทุกข์ใจมาวิตกกังวลอะไรขนาดนั้นนะเนาะปล่อยวางอารมณ์ความรู้สึกนะพยายามมี safe zone ของตัวเองมันจะทำให้เราค่อนข้างผ่อนคลายแล้วก็ดีขึ้นการที่เราอยู่กับตัวเองนิ่งนะครับเงียบตกผลึกคิดหรือทำอะไรที่มันเป็นความสุขของตัวเองเนี่ยมันจะเป็นคุณค่าที่ดีสำหรับตัวคุณอะไรที่คุณมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจให้คุณค่อยๆเคลียร์มันไปจริงอยู่ว่าบางทีเนี่ยการงานมันมีโอกาสที่จะมีแบบภาระมีอะไรที่มันเป็นความยากลำบากบ้างมีความเหนื่อยบ้างมีความรู้สึกที่อาจจะดูปะทะกันบ้างเล็กๆแต่ว่ามันก็จะค่อยๆผ่านไปเองเพราะว่าอะไรครับเพราะไพ่เนี่ยมันเสียอยู่แค่ใบเดียวเองอะเนาะนอกนั้นมันก็ค่อยๆดีขึ้นแหละนะก็อาจจะแบบอยากให้ชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์พยายามไตร่ตรองตรึกตรองให้ดีมีไพ่ The High Priestess มาด้วย The High Priestess เนี่ยนะครับขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะเพราะว่า The High Priestess เนี่ยมานี่หมายถึงว่าเราต้องรู้จักที่จะแบบคิดตัดสินใจหรือบริหารในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของเราให้มากหน่อยเพื่อเราจะได้แบบเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่จะมีพลังงานกับการที่จะมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จมากขึ้นหรือเราสามารถที่จะคิดทำอะไรเนี่ยมันจะก้าวเข้าสู่ความสำเร็จมากขึ้นนะครับหรือว่าเราจะมีอะไรที่มันเป็นการรู้สึกแบบปล่อยวางกับอะไรที่มันเป็นปัญหาหรือเป็น toxic หลายๆอย่างเราสามารถที่จะปรับแล้วก็จูนแล้วก็เคลียร์ได้ทุกอย่างมันก็จะทำให้ทุกอย่างดูดีขึ้นนะครับพยายามมีสติกับการดำเนินชีวิตให้มากกว่านี้อีกนิดหนึ่งไพ่ The Hierophant The Hierophant เนี่ยหมายถึงว่าถ้าเป็นตัวเราเองเนาะหมายถึงว่าเราอาจจะต้องใช้สติในการคิดการไตร่ตรองการตรึกตรองกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วก็พยายามปรับแล้วก็เรียนรู้นะครับในสิ่งที่อาจจะดูไม่สมหวังหรือผิดพลาดผิดหวังบ้างอะไรแบบนี้เป็นต้นเพราะใบนี้นะครับเก้าไม้เนี่ยมันก็คือความรู้สึกที่อาจจะนอยหรือผิดหวังบ้างกับในเรื่องของการทำงานอะไรแบบนี้แต่ถ้าเรารู้จักที่จะเรียนรู้และพัฒนาในเรื่องของการยกระดับภาวะจิตใจก่อนเลยนะครับการที่ต้องยกระดับถึงภาวะจิตใจเพราะว่าอะไร การที่เราจะมี mindset ที่ถูกต้อง มี mindset ที่แบบดี mindset ของการปล่อยวางนะครับ mindset ของการที่เราจะแบบเป็นอิสระต่อใจได้ เราต้องรู้จักที่จะต้องบริหารในเรื่องของภาวะจิตนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าดูมันไม่สำคัญ แต่จริงๆไม่เลย มันสำคัญมากๆ เพราะจิตใจเราเนี่ยนะครับ จะดีหรือจะร้ายอยู่ที่จิตใจของเรา ถ้าเราเซนซิทีฟเกินไป เราก็จะค่อนข้างว้าวุ่นใจวิตกกังวล หาทางออกไม่ได้ แต่ถ้าเรามีสตินะครับกับการดำเนินชีวิต หรือการขอคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ คุณจะได้รับการยอมรับหรือมีอะไรที่แบบผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นคุณ แล้วก็โอเคให้คุณนะครับช่วยเหลือคุณหรือพาคุณไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ ส่วน The High Priestess ก็คือเรียนรู้และพัฒนานะครับ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น การที่เราปรับในเรื่องของภาวะจิตความรู้สึกคือการปล่อยวางนะครับ The High Priestess เนี่ยมี 2 ทาง ทางแรกคือถ้าเราวิตกกังวล เราจะดำดิ่งอยู่กับความรู้สึกที่มันไม่ move on แต่ถ้าเกิดเราปล่อยวางความรู้สึกได้เหมือนไพ่เก้าถ้วยจะทำให้เรามีโอกาสใหม่ๆ ความหวังใหม่ๆขึ้นมานะครับ จากเด็กถือถ้วยก่อน แล้วมันก็จะค่อยๆพัฒนาเป็น อัศวินถือถ้วยขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังโดยการที่เราอาจจะปล่อยวาง อาจจะไปเดินทางไปท่องเที่ยวก็ได้นะครับ อัศวินถือถ้วยแปลว่าการเดินทางที่เราอาจจะเดินทางไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาไปแบบเหมือนทำกิจกรรมอะไรที่มันมีความรู้สึกว่ามันดีต่อใจของเรา หรือมีความรู้สึกว่ามันสามารถฟื้นฟูให้เรามีความรู้สึกดีๆ มีความหวัง มีการแบบก้าวหน้าการพัฒนานะครับ ตอนแรกอ่ะเราก็ประคับประคองไปก่อน พอประคับประคองได้เราก็ค่อยๆปรับ ค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆเดินนะ แล้วเราก็จะค่อยๆมีโอกาสมีจังหวะที่ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วความสำเร็จนะครับ หลายๆสิ่งก็จะตามมา เพราะสภาวะเราจิตเราดี เราก็จะทำให้ทุกอย่างมันคลีน คลีนเสร็จแล้วเราก็จะมีพลังงานมี energy ใหม่ๆ พลังงานใหม่ๆที่แบบ ก้าวไปในทิศทางที่ดี หรือเป็นทาง positive มากขึ้น ก็จะทำให้ทุกอย่างดูโอเคขึ้น แม้กระทั่งในเรื่องของการคิดการตัดสินใจการทำงานนะครับ ร่วมกับบุคคลอื่น มันก็จะมีความหวังมีข่าวดีเข้ามานะ มีข่าวดีเข้ามาด้วย บางคนเนี่ยอาจจะมีการคิดการทำการบริหารการจัดการเนี่ยดีมาก คือให้ราชินีถือไม้นะครับ สามารถ control ได้ในเรื่องของการงานพอเรา control ได้นะครับ เรามีศักยภาพ เรามีความโดดเด่นมากขึ้น เราก็จะสามารถแบบได้ skill สิ่งต่างๆนะครับ พัฒนาขึ้นไปถึง The Emperor เลย The Emperor คือแปลว่าขุนศึก แปลว่าจักรพรรดิเป็นไพ่ไเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นไพ่หลักนะครับเป็นไพ่ Major Arcana ถูกไหมก็จะทำให้มีการเติบโตพัฒนาเป็นถึงขั้นขีดสุดเลยที่เราสามารถจะขึ้นไปได้นะครับเราสามารถที่จะมีการเติบโตพัฒนาจนถึงไพ่ The Emperor The Emperor เนี่ยน่าจะดีกว่าไพ่ King ถือไม้ด้วยซ้ำจากราชินีถือไม้จะโดดเด่นแล้วก็มั่นคงแล้วก็บริหารจัดการได้จนถึงขั้นเป็นไพ่ใบนี้เลย The Emperor เพราะชาวสิงห์เป็นผู้นำเกิดมานะครับหลายคนเนี่ยร้อยละประมาณสัก 80% ของชาวสิงห์เนี่ยจะเป็นผู้นำอีกประมาณสัก 20% อาจจะไม่ได้อยากเป็นผู้นำแต่ วาสนาของคุณให้คุณเป็นผู้นำอยู่แล้วแต่ตัวคุณอาจจะอ่อนน้อมหรือตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกที่แบบรักสงบไม่อยากจะแย่งชิงกับใครแต่วาสนาคุณให้นะครับกับการที่เราจะเติบโตจะพัฒนาจะเป็นเจ้าคนนายคนเป็นหัวหน้าคนมันก็มีโอกาสที่จะไปได้อยู่ที่ว่าตัวคุณจะขวนขวายแล้วก็ ไขว่คว้ามันได้มากแค่ไหนนะครับแล้วแต่บุคคลเนาะแต่ไพ่บอกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากและปังมากกับการที่เราจะได้ตำแหน่งชื่อเสียงการ โปรโมทนะครับกับในเรื่องของสายงานที่ดีและพัฒนาไปแนวโน้มแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวนะครับมีไพ่ใบนี้อีกก็คือไพ่ Four of Wands มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมนะครับแรงผลักดันนะให้กับตัวเราเองประสบความสำเร็จมากขึ้นมีความมั่นคงในเรื่องของสภาวะการงานที่ดีขึ้นด้วยเช่นกันเพราะว่าไพ่ใบนี้คือสี่ไม้สี่ไม้ก็หมายถึงความมั่นคงหมายถึงความรู้สึกในสิ่งที่ดีที่มีคนคอยผลักดันสนับสนุนให้กับตัวคุณได้นะครับสำเร็จในเรื่องการงานเห็นไหมไพ่ที่บอกมาเนี่ยทั้งหมด3ใบถือว่าดีมากๆเลยอะไรที่มันเป็น toxic ในอดีตอะไรที่มันเป็นปัญหายืดเยื้อเรื้อรังจบมันไปเพื่อเราจะได้เริ่มต้นใหม่ซะทุกอย่างจะดีขึ้นอย่างที่บอกว่าถ้าเราเปิดประสบการณ์กับความรู้สึกกับสิ่งดีๆเราก็จะได้รับโอกาสดีๆนะครับ การมั่นคงกับในเรื่องการงานการบริหารการจัดการที่ดีขึ้นแล้วก็ได้ตำแหน่งได้ชื่อเสียงมันเป็นอะไรที่ดีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินเนี่ยขึ้นใบเดียวคืออัศวินถือเหรียญอัศวินถือเหรียญเนี่ยมันหมายถึงว่าตัวเราเองจะค่อยๆมีการเจริญเติบโตการพัฒนาในเรื่องของการเงินที่ดีขึ้นนะครับดีขึ้นเรื่อยๆจนเป็นถึง The Empress เลย The Empress แปลว่าอะไร The Empress เนี่ยคือเศรษฐีนีนะครับในตามหน้าไพ่ใครได้ The Empress แปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมั่งมีกับในเรื่องของการเงินอุดมอาจจะไม่ได้เป็นการเงินแต่เป็นการอุดมสมบูรณ์กับในเรื่องของการมีกินมีใช้นะครับหรูหราอะไรแบบนี้มันสามารถที่เราจะได้แบบการพัฒนาการต่อยอดกับในเรื่องของการเงินอย่างที่บอกไปว่าการงานเติบโตนะครับรายได้ก็เติบโตตามไปด้วยเพราะว่าฐานเงินเดือนมันก็ต้องปรับก็ต้องอัพขึ้นไปแบบนั้นเป็นต้นในสำหรับบางคนหรือใครทำการค้าขายการลงทุนนะครับมันอาจจะดูขาดทุนหรืออาจจะดูแบบเศรษฐกิจซบเซาหรือมีอะไรที่มันติดติดขัดขัดในจังหวะหนึ่งแต่ถ้าเรา พยายามอดทนตั้งใจนะครับลงทุนหรือ ไขว่คว้านะครับในเรื่องของโอกาสนะมันก็จะค่อยๆพัฒนาและเดิน ไปข้างหน้าไปเรื่อยๆสุดท้ายความสำเร็จนะครับหรือเป้าหมายทางการเงินประสบความสำเร็จดีมากนะครับ The Empress เลยก็ถือว่ามีแนวโน้มของการเงินที่ดีขึ้นโอเคขึ้นแล้วก็แบบการเงินเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวเพราะว่าในตามตำนานบอกว่า The Empress คือเป็นเศรษฐีนีนะครับคุณไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงเป็นเพศทางเลือกคุณก็เป็น The Empress ได้ไม่ได้แปลว่าผู้หญิงเท่านั้นนะครับและก็ได้รับการส่งเสริมหรือสนับสนุนจากเพศหญิงเป็นหลักด้วยนะครับก็โอเคเราก็มีโอกาสที่จะมีตรงนั้นได้ด้วยสำหรับใครที่ลงทุนหรือใครที่ มีเจ้านายนะครับมีลูกค้าอะไรเงี้ยเป็นผู้หญิงก็จะสนับสนุนและส่งเสริมให้กับตัวคุณนั้นประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นนะครับยิ่งแบบ The Empress มากับ The Emperor เนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่เรากับเขาสามารถเข้าขากันได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เกื้อหนุนของกันและกันเพื่อให้แบบมีการเติบโตการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นศักยภาพเรื่องการเงินการงานหรือความมั่นคงก็ดีขึ้นเช่นกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ